และสำหรับใครนะครับที่กำลังมองหาร้านเติมเกมในราคาที่ประหยัด ผมก็แนะนำร้าน OverTopup เลยนั่นเองครับ เพราะว่าร้านนี้เนี่ยเขารับเติมเกมอื่นๆ และรวมไปถึง Ragnarok Begin และเกม Shining Land ในราคาที่ถูกและโคตรประหยัดสุดๆ ซึ่งถ้าใครสนใจนะครับ สามารถติดต่อทางร้านได้ที่ลิงก์ด้านล่างของคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนั่นเองนะครับ และก่อนที่จะไปดูคลิปกันนะครับ ช่องของเราก็ได้เปิดฟีเจอร์ Super Thanks และ Super Chat ตอนไลฟ์สด ซึ่งท่านผู้ชมสามารถมองหาสัญลักษณ์ขอบคุณ และสัญลักษณ์ดอลลาร์ตอนไลฟ์สด เพื่อ support ช่องของเราได้เลย ซึ่งมันก็จะทำให้ใครที่ใช้งานฟีเจอร์นี้ ก็จะมีสีแชทที่เป็นเอกลักษณ์กว่าชาวบ้านเขา และต้องกราบขอบพระคุณมากครับ ที่แวะเวียนเข้ามารับชมผลงานของเรามาโดยตลอด และก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะพบผมอีกครั้งครับกับช่อง Dark Sky ครับ แล้ววันนี้นะครับผมก็มีเกมมือถือสุดฮิตครับ ที่อยากจะมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกแล้วครับ ชื่อเกมว่า Revelation M นั่นเองครับ ซึ่งผมจะบอกท่านผู้ชมเอาไว้เลยครับ ว่าณตอนนี้เนี่ยในทางตัวเกมเนี่ยก็ได้ทำการเปิดโค้ด beta ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง จนไปถึงวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมนี้นั่นเองครับ และสำหรับ part นี้นะครับผมเนี่ยก็จะพาไปดูบรรยากาศต่างๆ ภายในตัวเกม ว่าที่จริงแล้วเจ้าเกมนี้มันมีระบบลูกเล่นอะไรที่น่าสนใจบ้าง และถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราก็เชิญรับชมคลิปวิดีโอกันได้เลยครับ ไปครับผม เอาละครับท่านผู้ชมครับ และในส่วนของระบบแรกที่ว่าผมเนี่ยจะมาทำการรีวิวครับ นั่นก็คือในส่วนของระบบการเลือกคลาสสายอาชีพเริ่มต้นของสำหรับเจ้าเกมนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าในทางตัวเกมเนี่ยก็จะมีถึง ห้า คลาสสายอาชีพด้วยกันครับ ที่จะให้เราเนี่ยได้ทำการเลือกเล่นครับ ซึ่งแต่ละคลาสสายอาชีพครับท่านผู้ชมเนี่ยสามารถทำการเลือกเพศตัวละครผู้ชาย และรวมไปถึงตัวละครผู้หญิงเลยก็ได้นะครับ และนอกจากนั้นแล้วครับ ให้ท่านผู้ชมเนี่ยลองสังเกตดูให้ดีๆ เห็นไหมรู้สึกว่าแต่ละสายเนี่ยมันเนี่ยก็จะมีในเรื่องของสายอาชีพครับแยกย่อยเข้าไปอีกนะครับ ซึ่งสำหรับเจ้าอาชีพแรกครับนั่นก็คือเจ้า Swordman นะครับ ส่วนสายอาชีพต่อมาครับท่านผู้ชมครับนั่นก็คือ Paladin นะครับ รู้สึกว่าในส่วนของอาวุธของเขาจะเป็นหงอกนั่นเองนะครับ ก็จะมีเป็นโลลิด้วยนะท่านผู้ชมครับ ส่วนสายอาชีพต่อมาครับไอตัวนี้น่าจะเป็น support นะท่านผู้ชมครับ โอ้โห ค่อนข้างที่จะน่ารักเลยว่ะท่านผู้ชมมีปีกด้วยนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นร่างสาวน้อยแบบผู้ใหญ่นั่นเองนะครับ ส่วนนี้ล่ะ อันนี้จะเป็น Blade Master นะท่านผู้ชมครับ ซึ่งเขาเนี่ยจะถือดาบสองมือนั่นเองนะครับ ซึ่งสำหรับเจ้าตัวนี้ผมก็ลองเล่นดูด้วยท่านผู้ชมครับ เพราะว่าเหตุผลนะครับที่ว่าผมเล่นเนี่ยเห็นไหมค่า status ของมันเนี่ยโดดเด่นในเรื่องการทำ damage นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยจัดเจ้าอาชีพตัวนี้เลยนั่นเองครับ ส่วนสายอาชีพสุดท้ายครับท่านผู้ชมครับ อันนี้น่าจะเป็นเคียวนะท่านผู้ชมครับ โอ้โหเห็นไหมเป็นโลลิโอ้โหแม่งโคตรเฟี้ยวเลยว่ะท่านผู้ชมเห็นไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นร่างผู้ชายนะครับ พอท่านผู้ชมเนี่ยทำการเลือกสายอาชีพที่พึงพอใจได้แล้วครับ ก็ให้เราเนี่ยทำการกดจิ้มตรงด้านล่างขวาได้เลยนะครับ เสร็จทีนี้ครับในทางระบบก็จะพาเรานะครับมาทำการตกแต่งในส่วนของรูปร่างโมเดลของตัวละครครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยจะเป็น ยู ไอ แบบสำเร็จรูปนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ว่าขี้เกียจไปแต่งตัวนะครับ ก็สามารถทำการครับกดเลือกตรงนี้เลยก็ได้นะครับ แต่สำหรับใครครับที่ว่าไม่พึงพอใจครับให้ท่านผู้ชมเนี่ยทำการกดจิ้มครับ ขั้นตอนต่อไปได้เลยนะครับ เสร็จทีนี้ครับเขาเนี่ยก็จะพาเรานะครับเนี่ยมาทำการครับตกแต่งในส่วนของรูปร่างใบหน้า ดวงตา จมูกนะครับริมฝีปากนะครับ หูนะครับเนี่ยมีการแต่งหน้าด้วยนะท่านผู้ชมครับ เลือกในส่วนของคิ้วนะครับเนี่ยอันนี้เป็นดวงตานะครับ มีเยอะแยะมากมายนะครับ ส่วนนี้จะเป็นสีของดวงตานะครับ ซึ่งท่านผู้ชมสามารถปรับม่านตาได้ด้วยนะ ตาขาวให้ใหญ่หรือว่าให้เล็กก็สามารถทำการปรับได้ครับ พอท่านผู้ชมเนี่ยทำการตกแต่งรูปร่างโมเดลจนพึงพอใจได้แล้วครับ ก็ทำการตั้งชื่อและก็กดเริ่มเกมไปได้เลยนั่นเองครับผม เอาละครับท่านผู้ชมครับเสร็จทีนี้นะครับเราลองมาดูในส่วนของบรรยากาศและรวมไปถึงครับระบบเบื้องต้นภายในเกมกันบ้างนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นครับท่านผู้ชมครับ เนื่องจากว่ามันเป็นเกมแนว mmorpg เปิดใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยท่านผู้ชมเนี่ยสามารถเล่นได้ทั้งในส่วนของสมาร์ทโฟนและรวมไปถึงเวอร์ชัน พี ซี นะ ซึ่งในส่วนตรงนี้เขาเนี่ยจะทำการ cross platform กันนั่นเองนะครับ แต่สำหรับใครครับที่เล่นในส่วนของเวอร์ชัน พี ซี นะตอนนี้ในช่วง closed beta เนี่ยเราเนี่ยไม่สามารถปรับในส่วนของตัวภาพครับให้เป็น full screen ได้นะท่านผู้ชมครับ เพราะฉะนั้นแล้วสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยมันเนี่ยจะไม่เต็มจอนะท่านผู้ชมอันนี้ต้องขออภัยด้วยอ่ะเสร็จทีนี้ครับท่านผู้ชมครับลองมาดูในส่วนของระบบแรกกันบ้างนะครับ อันนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นในเรื่องของระบบ skill นั่นเองนะครับ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นครับท่านผู้ชมครับเขาเนี่ยก็จะมีถึง ห้า แผนด้วยกันครับ ที่จะให้เราเนี่ยได้ทำการจัดใส่ skill ครับตามแบบฉบับท่านผู้ชมได้เลยนะครับ หรือสำหรับใครครับเนี่ยให้ท่านผู้ชมเนี่ยทำการกดจิ้มครับแนะนำแผนนะครับ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเห็นไหมมันก็จะมีในเรื่องของเซตครับการตีมอน quest นะครับ damage dungeon พี วี พี เดี่ยว หรือว่าจะแบบ พี วี พี หลายๆคนก็ได้นะครับ ซึ่งในส่วนตรงนี้แหละ เอ ไอ เนี่ยจะทำการครับจัดเซต skill ให้กับเราเนี่ยแบบอัตโนมัตินะครับ แต่อันอื่นนะครับที่ว่ามันเนี่ยยังเป็นล็อกอยู่นะครับ อันนี้เนี่ยผมยังไม่ได้ทำการปลดล็อกนะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าหากว่าผมเนี่ยทำการกดใช้เซตนี้ครับ ในทางระบบเนี่ยก็จะมี skill ครับที่ว่าผมเนี่ยจะสามารถกดใช้งานเนี่ยได้เพียงแค่ ห้าหก skill เท่านั้นเองครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ใช้แบบมั่วๆไปก่อนนะครับ อ่ะเสร็จทีนี้ครับท่านผู้ชมครับลองมาดูในส่วนของระบบต่อไปกันบ้างนะครับ อันนี้จะเป็นในเรื่องของระบบการอัปเกรดอุปกรณ์นะ ปกติเกมทั่วไปเนี่ยบวกห้าก็จะเริ่มมีแสงแล้วถูกต้องไหมแต่ว่าเกมนี้ไม่มีแสงนะท่านผู้ชมครับ ส่วนอันนี้ครับก็น่าจะเป็นในเรื่องการฝัง rune อัญมณีนะครับให้กับอุปกรณ์นั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนแหละสมมุติว่าท่านผู้ชมเนี่ยเนี่ยมีเศษนะครับหรือว่ามีอุปกรณ์ครับที่เป็นระดับเวลเดียวกันเนี่ยเยอะๆนะครับท่านผู้ชมเนี่ยสามารถทำการครับเนี่ยอัพระดับเลเวลครับของหินอัญมณีเนี่ยให้เป็นระดับเลเวลที่สูงกว่าก็ได้นะครับก็ลองมาติดตั้งดูครับอันนี้เป็นอีกหนึ่งช่องทางครับในการเพิ่มค่าพลังลบให้กับตัวละครนั่นเองนะครับส่วนนี้ครับน่าจะเป็นการย้าย option ต่างๆนั่นเองแหละท่านผู้ชมนะครับส่วนนี้จะเป็นการย้ายหลอมอันนี้น่าจะเป็นในเรื่องการตีบวกหรือเปล่าอันนี้ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับแล้วเสร็จทีนี้เนี่ยผมเนี่ยต้องบอกท่านผู้ชมเอาไว้ก่อนครับเนื่องจากว่าเกมนี้เขาจะมีในส่วนของระดับเลเวลนะครับของเซิร์ฟเวอร์ด้วยนะครับ ซึ่งเห็นไหมท่านผู้ชมครับสำหรับวันแรกในการเปิดช่วง closed beta ครับท่านผู้ชมเนี่ยสามารถทำการอัพระดับเลเวลครับได้เพียงเลเวลสามสิบเอ็ดเท่านั้นนะครับเพราะว่ามันจะมีในเรื่องของเลเวลเซิร์ฟเวอร์เห็นไหมเลเวลเซิร์ฟเวอร์เนี่ยจะเป็นเลเวลสามสิบสองนะครับเพราะฉะนั้นจะมีการจำกัดในการรับค่า เอ็กซ์ พี รายวันนั่นเองครับส่วนอันต่อมาครับท่านผู้ชมครับอันนี้ก็น่าจะเป็นในเรื่องของคู่หูนั่นเองแหละท่านผู้ชมครับก็สามารถทำการอัปเกรดครับเนี่ยเพิ่มระดับดวงดาวเพิ่มแก่นดาวนะครับบวกค่า status พิเศษครับและก็ประเด็นสำคัญครับในส่วนคู่หูตัวนี้นะครับท่านผู้ชมเนี่ยสามารถติดตั้งได้สูงสุดถึงสี่สล็อตหรือว่าสี่ตัวละครด้วยกันนั่นเองนะครับแล้วเสร็จทีนี้ครับท่านผู้ชมครับยังไม่พออีกครับในส่วนของระบบคู่หูนะครับมันก็จะมีในเรื่องของการอัญเชิญหรือว่าการสุ่มกาชาปองด้วยนะท่านผู้ชมครับอ่ะเดี๋ยวผมจะทำการสุ่มแบบหนึ่งโลเนี่ยให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้ดูเลยกันละกันนะครับไม่แน่ท่านผู้ชมผมอาจจะเป็นคนดวงดีก็ได้ใครจะไปรู้ถูกต้องไหมเฮ้ยมีแสงม่วงๆว่ะท่านผู้ชมครับเอาเรื่องนะครับอ่ะอันนี้ตัว R โอ้โหแม่งได้ตัวระดับ เอส อาร์ ว่ะท่านผู้ชมครับถือว่าตึงอยู่นะครับซึ่งในส่วนของระดับคู่หูเกมนี้ครับที่เป็นระดับสูงสุดหรือว่าเป็นระดับที่แรนะครับก็น่าจะเป็นในเรื่องของระดับ เอส เอส อาร์ นั่นเองแหละท่านผู้ชมครับเห็นไหมมันมีเพียงหกตัวละครเท่านั้นนะครับภายในเกมนะครับซึ่งท่านผู้ชมเนี่ยก็สามารถมากดดูครับคุณสมบัติของแต่ละตัวละครได้เลยนะครับเนี่ยเห็นไหมเยอะแยะมากมายนะครับเสร็จทีนี้ครับท่านผู้ชมครับอ่ะในส่วนของระบบต่อไปเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นในเรื่องของระบบสมุดนั่นเองแหละท่านผู้ชมครับเห็นไหมไม่ว่าจะเป็นการเก็บประวัติครับหรือว่าการถ่ายรูป monster นะครับหรือว่าการถ่ายรูปวิวลับต่างๆนะครับก็สามารถทำการเก็บในส่วนค่า อี เอ็กซ์ พี สมุดครับเห็นไหมมันมีเยอะแยะมากมายนะครับจะคล้ายๆ อาร์ โอ นั่นเองแหละท่านผู้ชมนะในส่วนของระบบสมุดนะครับส่วนนี้ล่ะอันนี้ก็น่าจะเป็นในเรื่องการสนทนาแหละท่านผู้ชมครับสามารถทำการอัพลงอัพรูปได้นะครับเป็นโซเชียลนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นบอร์ดนะครับของประจำสัปดาห์หรือว่าบอร์ดรวมของเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะครับอ่ะมีอะไรอีกไหมกดไปที่ชุมชนกันบ้างนะครับในส่วนชุมชนเนี่ยจะเป็นในเรื่องของระบบนะครับ life skill ต่างๆนั่นเองนะครับเนี่ยเห็นไหมอันนี้จะเป็นโจรนะครับก็น่าจะเป็นการปล้นนั่นแหละนะครับท่านผู้ชมผมว่ามันน่าจะมีในเรื่องของกิจกรรมลากมงลากม้าแหละนะครับก็สามารถเลือกเป็นโจรครับแล้วไปปล้นทรัพยากรคนอื่นได้นะครับส่วนนี้จะเป็นนะครับในส่วนของอาชีพแยกครับนั่นก็คือเชฟนะครับส่วนต่อมาล่ะอันนี้จะเป็นนักดนตรีว่ะท่านผู้ชมครับส่วนนี้ล่ะจะเป็นนักประดิษฐ์นะครับก็น่าจะเป็นในเรื่องการ craft ในการซ่อมอุปกรณ์นะครับส่วนสุดท้ายครับก็จะเป็นนักเต้นนะครับส่วนนี้ล่ะอันนี้เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องการเก็บเกี่ยวการตัดต้นไม้การขุดแร่ตกปลาปรุงยาส่วนนี้ล่ะอันนี้จะเป็นกระเป๋าเครื่องมือนะท่านผู้ชมครับซึ่งสามารถทำการมาดูได้ครับว่าในเรื่องของ life skill เนี่ยเราเนี่ยสามารถทำการ craft นะครับหรือว่าทำการหาวัตถุดิบต่างๆเนี่ยได้จากช่องทางไหนได้บ้างเห็นไหมมันก็จะมีบอกว่าวิธีการได้รับนะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าหากว่าใครอยากที่จะทำการปลดล็อกในส่วนของฟังก์ชันทำงานครับท่านผู้ชมเนี่ยจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้ในเรื่องของ life skill นะแล้วเสร็จทีนี้มันจะมีหลอดค่า เอ็กซ์ พี เห็นไหม พอท่านผู้ชมเนี่ยทำการเก็บระดับเลเวลครับจนถึงเลเวลห้าเนี่ยท่านผู้ชมก็จะสามารถปลดล็อกนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเห็นไหมท่านผู้ชมครับลองสังเกตดูให้ดีๆครับในเรื่องของการทำ life skill รายวันครับมันจะมีค่า Energy ด้วยนะครับซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นครับจำกัดอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย หน่วยต่อวันนั่นเองครับแล้วเสร็จทีนี้จากที่ว่าผมไปหาข้อมูลมาเบื้องต้นนะท่านผู้ชมรู้สึกว่ามันจะมีในเรื่องของระบบการสร้างบ้านด้วยแต่อันนี้นะครับรู้สึกว่าในช่วง closed beta เขายังไม่ได้ทำการเปิดให้เราเนี่ยลอง test นะท่านผู้ชมครับก็ถือว่าอดไปนะครับเสร็จทีนี้ครับท่านผู้ชมครับในเรื่องของกราฟิกของเจ้าเกมนี้เนี่ยมันจะมีเมืองสวรรค์นะครับแล้วก็เมืองใต้บาดาลด้วยนะครับซึ่งท่านผู้ชมเนี่ยสามารถบินได้ด้วยนะท่านผู้ชมครับอ่ะเดี๋ยวผมเนี่ยจะพาไปดูในเรื่องของระบบครับตัว gameplay เลยก็แล้วกันนะครับอ่าโอเคฮะเห็นไหมท่านผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยเราดำน้ำแล้วนะครับซึ่งแน่นอนครับว่ามันเนี่ยก็จะมีหลอดค่าออกซิเจนด้วยนะท่านผู้ชมครับก็ในส่วนของการดำน้ำมันจะมีกล่องสมบัติลับด้วยนะครับก็ถ้าใครว่างๆก็ลองมาดำหากันดูนะครับแล้วเสร็จทีนี้เนี่ยท่านผู้ชมจำได้ไหมว่ามันจะมีในเรื่องของระบบสมุดครับเห็นไหมมันจะมีสัญลักษณ์เป็นกล้องอยู่นะครับก็ทำการครับกดถ่ายรูปเลยนะครับซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นแหละท่านผู้ชมครับก็จะเป็นการเก็บสะสมค่า เอ็กซ์ พี ครับในเรื่องของระบบสมุดให้กับเรานั่นเองนะครับเนี่ยเห็นไหมมีเป็นปลานู่นนี่นั่นด้วยนะครับเอฟเฟกต์สวยครับเกมนี้ถือว่าทำออกมาค่อนข้างที่จะดีนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะไปแบบว่องไวนะท่านผู้ชมครับลองไปเมืองแบบบนฟ้ากันบ้างนะครับว่าในส่วนเอฟเฟกต์นะครับหรือว่ารวมไปถึงครับแอนิเมชันในการบินเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอ่ะโอเคกดปีกตรงนี้เลยนะครับเห็นไหมมันก็จะสามารถบินได้แบบอิสระเลยนั่นเองแหละท่านผู้ชมครับซึ่งในส่วนของเมืองฟ้านะครับหรือว่าบนสวรรค์เนี่ยความจริงแล้วเนี่ยท่านผู้ชมไม่จำเป็นที่จะต้องกด minimap มาเลยก็ได้นะครับท่านผู้ชมอยู่เมืองไหนก็ได้ที่อยู่นอกเมืองหลวงนะครับแล้วก็ให้เราเนี่ยบินขึ้นบนฟ้าแบบสูงๆนะครับแล้วมันก็จะทำการ teleport เราครับมาสู่เมืองบนฟ้านั่นเองนะครับเนี่ยเห็นไหมก็สามารถบินได้นะครับส่วนนี้เนี่ยจะเป็นการคล้ายๆนะครับเร่ง speed ในการบินนั่นเองแหละท่านผู้ชมโอ้โหแม่งเอฟเฟกต์โคตรอลังการนะครับก็ทั้งนี้ทั้งนั้นครับโดยสรุปแล้วครับในเรื่องของระบบเบื้องต้นของตัวเกมก็จะประมาณนี้เลยครับสำหรับใครที่สนใจก็เดี๋ยวรอตอนเปิด Open Beta ครับเดี๋ยวเราเนี่ยมาลุยกันได้เลยนั่นเองครับผม และก็เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ที่ผมได้มานำเสนอสำหรับ part นี้และถ้าหากชื่นชอบคลิปนี้หรืออยากจะดู part ต่อไปยังไงก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม